โอเค ได้บัตรเงินนะฮะ แล้วก็จะมีอีเวนต์มาด้วยนั่นเองนะฮะ อ่า วันนี้ก็จะมาแอบส่องเซิร์ฟญี่ปุ่นที่ห่างหายกันไปนานดูดิดูดิ แจกแบบโอ้โห บัตรทองเน้นๆทุกวัน <laughs> โอ้โห แล้วนี่กล่องอะไรเนี่ย ฮะ ไอเทมอะไรเนี่ย น่าจะเป็นไอเทมใหม่นะ โอ้โห น่าเช้าอ่ะ โอ้โห ดูดูดูบัตรทอง เอ้ย แต่ผมไม่ค่อยได้มาเล่นรหัสนี้เนี่ยดิ user rank แค่สองร้อยกว่าๆเอง อ๋อ ที่สุ่มกาชา รู้สึกจะมีเอ่อแมวใหม่ด้วยนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นแมวไอ้นี่ป่ะ แมวเอ่อ ไอ ไอเนี่ยอ่าเบอร์เกอร์ เออ คล้ายๆอยู่นะ เงามันคล้ายๆ ไม่ได้ เหมือนจะมีแมวเบอร์เกอร์ป่ะ ตัวหนึ่งแล้วตัวหนึ่งอ่ะ ผมไม่ทายละ โอเค นี่นะฮะ อีเวนต์นะฮะ รู้สึกว่าจะแจกกระป๋องด้วยไอ้สล็อต มา งานนี้ได้มีสุ่มแน่นอนนะฮะ เออ เปิดมาเลย ครบรอบของ Better Cat นะฮะ ญี่ปุ่น <laughs> เดี๋ยวของเซิร์ฟไอ้นี่ เซิร์ฟ local ก็น่าจะมานะ เซิร์ฟ เอ่อ เซิร์ฟอังกฤษ เซิร์ฟที่เราเล่นนั่นแหละ เดี๋ยวคงตามมา แต่น่าจะอีกนาน <laughs> น่าจะอีกนาน โอเค ได้เท่าไหร่ พัง <laughs> เก้าสิบกระป๋องนะฮะ เก้าร้อยเก้าสิบกระป๋อง โอ้โห โคตรเยอะ และก็ อ่า ได้เวลาสุ่มสิครับ อ่า ลดราคาผมก็ยังไม่ได้ใช้ด้วย ไพเรต โอ้โห เปิดมาก็เกลือเลย วิลแคท อ่า ไอดีนี้ผมไม่ ไม่ได้เล่นเป็นหลักนะ ก็ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ แต่ถ้าออกหน่อยก็ดี <laughs> ถ้าออกแมวแปลกๆมาก็ดี จะได้เอามารีวิวกัน อ่า นิมแคท อ่า โอเค เซิร์ฟแคทพอได้นะฮะ พอใช้ได้อยู่ตัวนี้ เมอร์แคท อ่า ก็ได้นะ ร่างสามนี่ใช้ได้ดีเลย แต่ว่าร่างแรกกับร่างสองนี่โคตรข้างกาก อ่า ซาลอนตัวนี้ดี เมอร์แคทอีกแล้ว ตัวเดิมซ้ำ โอเมลจิ ก็เฉยๆนะตัวนี้ผมไม่ได้ ใช้บ่อยเท่าไหร่ อ่ะ แค่เนี้ย โอ้โห ยูเบอร์ไม่ออกเลย โอเค เก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยมีอยู่จริง <laughs> อ่ะ แจกเยอะก็เกยเยอะเช่นกันนะฮะ เซิร์ฟญี่ปุ่น แต่แจกเยอะ แจกเยอะจริง บัตรทองแบบโอ้โห พรึบพรับเลย แถมมีแมวใหม่มาด้วยนะ ไอแมวกาชาเนี่ยยังไม่รู้ว่าจะมีตัวอะไร มีอ่า quest ไหมเนี่ย ไม่มี quest ไอนี่เลย ไม่มี quest ไอเนี่ย ไอกล่องสุ่มไอเนี่ย <laughs> ม่วงๆนะฮะ อยากได้แมวที่เป็นรูปเงาอ่ะ เออ โอเค ไปดูก่อน มีอีเวนต์ มันต้องมีอ่ะ ด่านฟาร์มไอเนี่ย บัตรสุ่ม ไอเนี่ย <laughs> อ่า โอเค เงี้ยว <laughs> อีเวนต์อะไรเนี่ย โอเค เดี๋ยวลองกดไปดูนะฮะ อ่า อันนี้ผมก็ไม่รู้ด้วยดิ เป็นด่านอะไร ใช่ด่านนี้ปะ ด่านที่มันแจกไอเนี่ยกระป๋อง คิดว่านะ น่าจะเป็นด่านที่เขาแจกกระป๋อง อ้าว ใช่จริงด้วย โอเค ยี่สิบกระป๋อง โอเค ยี่สิบกระป๋องฮะ แล้วก็อีกสามสิบกระป๋อง เคลียร์ครั้งแรก ครบรอบอะไรไม่รู้แหละของ Better Cat <laughs> ใครที่รู้ก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะฮะ เออ เป็นรูปตัว คิว นะฮะ เออ ด้านบนสุดของไอเนี้ย เค้ก โอเค เรื่อยๆ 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 โชเชะ โชเชะ ตีไปเรื่อยๆ แจกเยอะมาก อันนี้ขนาดไม่ค่อยได้เข้าแล้วเนี่ย ยังมีแบบยูเบอร์อะไรด้วย อ๋อ ลืมบอกไปนะ ผม เอ่อ เปิดมาเล่น <laughs> แอบมาเล่นก่อนนั่นเองนะ ก็สุ่มไอ้นี่เหมือนกันนะ ไอ้ Platinum Ticket มันแจก Platinum Ticket ด้วย <laughs> เออ โอเค อันนี้แหละตัวคิวใช่เลย แน่นอนนะฮะ ด่านนี้น่าจะใช่มีรูปไอ้นี่ด้วย มีเครื่องบินอะไรด้วยเนี่ย โอเค ชัดเจน ต้องมาแล้วล่ะ ต้องแจกแล้ว นินจา ส่งนินจาไป ฮิปฮอปตามนะฮะ ด่านแรกก็น่าจะง่ายๆ โอเค ฮิปโป แต่สงสัยมากเลยอะแมวไอเนี่ย ไอแมวเงาอ่ะ มันคล้ายๆกับนินจาป่ะ อยากเห็นน่ะ โอเค เรียบร้อย ได้ป่ะ ได้ป่ะ น่าจะได้ นี่ไง ได้อะไรมาไม่รู้นะ หนึ่งอัน ได้จริงด้วย โอเค มันเป็นเหมือนนินจาเลยอะ โคตรเท่ โอ้โห ไม่ได้ โอ้โห ไปก่อน <laughs> เนี่ย นินจา แล้วอันนี้แมวอะไรเนี่ย มียื่นๆออกมาใช่ปืนหรือเปล่า <laughs> เดาไปทั่วนะ โอเค น่าจะมีแค่นี้ป่ะ อ๋อ อันนี้เล่นต่อไม่ได้แล้วนะ ต้องรอเวลา รอครึ่งชั่วโมง อันนี้ใช่ป่ะเนี่ย ไม่น่าใช่ ใช่ป่ะ เดี๋ยวลองเข้าไปเล่นดู อ๋อ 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 อันนี้ ด่านเก็บแมวนะฮะ เออ เซิร์ฟ เอ่อ เซิร์ฟอังกฤษก็มีเหมือนกัน แมวตัวนี้ ผมจำได้ ผมเคยเก็บอยู่ ก็เป็นแมวที่ผมไม่ค่อยได้ใช้อะตัวเนี้ย <laughs> เป็นด่านเก็บแมว อีเวนต์เก็บแมว ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับไออีเวนต์ลูกเต๋าที่สุ่มแมวนินจา อะไรเนี่ย มีป้าย welcome เลย <laughs> โคตรเท่ อยากได้แมวนินจา นินจา cat มัน มันไม่ใช่นินจาไง อันนั้นมันอาจจะเป็นนินจาจริงๆก็ได้ ใครจะไปรู้ <laughs> นินจา cat มันไม่ใช่ มันไม่เชิงนินจานะ มันไม่เท่ มัน มัน มันเท่แหละ แต่มัน มันเท่ได้กว่านี้ <laughs> โอเค ก็น่าจะมีแค่ด่านเดียวนะฮะ เออ ก็เดี๋ยวผมค่อยไปฟาร์ม ฟาร์มอีกแล้วนะฮะ เออ มันต้องรอครึ่งชั่วโมงค่อยฟาร์มได้ใหม่อีกทีนึง ก็เดี๋ยวผมค่อยไปฟาร์มทีหลังละกัน โอเค ได้แมวไหม ได้แมวไหม โอเค ได้ ได้อะไรนี่ <laughs> ได้อะไรเนี่ย ได้บัตรเงินหรือเปล่า หรือว่าอันนี้ Lucky Ticket ไม่แน่ใจเหมือนกัน สุ่มไปก่อน สไน โอเค ได้แมวจิ๋วมา แมวจิ๋ว <laughs> แมวจิ๋วทุกตัวเลยวะเนี่ย ต้องครบแล้วล่ะ เซตนี้ อืม อืม เอ็ก พี เอ็ก พี แมวจิ๋วอีกตัวหนึ่ง แมวจิ๋ว ครบแล้วมั้ง น่าจะครบแล้วแหละ แทงแคท โอเค เหลือหกใบส่งไปรอด เหลือไททันป่ะ ไททันยังไม่ได้เลย ไททันยังไม่ออก เบิร์ด อ่า แมวจิ๋ว จิ๋วจริงๆ โอเค หมดละ ก็อีเวนต์นี้เดี๋ยวผมก็คงต้องไปฟาร์มนั่นแหละนะฮะ เออ เพราะว่ามันตั้ง มันต้อง <laughs> มันต้องรอตั้งครึ่งชั่วโมงเลย แล้วผมก็ไม่มีแคตามินไปเร่งเวลาด้วย โอเค ก็ได้ไปฟาร์มเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ได้มาแค่สี่อันเองนะ เพราะว่าตอนนี้แมวผมยังกากอยู่นั่นเอง <laughs> นะฮะ มันเล่นไม่ไหวนั่นเองแล้วเจอไอ้เจ้าไอ้นี่ตัวกินมดเข้าไปนี่ก็เดี้ยงเหมือนกัน เพราะแมวผมค่อนข้างกากมากเลย แล้วก็รู้สึกจะมีอ่าด่านมาเพิ่มหรือเปล่าเนี่ย ใช่ป่ะ อันนี้ด่านเก่าใช่ป่ะ แล้วก็มันจะมีด่านอันนี้มาเพิ่ม ไม่แน่ใจว่าเป็นด่านอะไร เดี๋ยวเราไปลุยกัน ใช่ด่านนี้ป่ะ <laughs> อ๋อ ด่านเก็บกระป๋องนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา นะฮะ อ่า สี่ตัวนะฮะ ไป ต้องออกแล้วแหละ แมว ระดับนี้ละ ไม่ออก speed ซี พี ยู เอ็กซ์ พี อ้าว เฮ้ย <laughs> ไม่ได้แมวนะฮะ เออ น่าจะเป็นตัวนินจา เดี๋ยวผมขึ้นรูปไว้แล้วกันนะ ก็จะเป็นแมว เอ่อ แมว เอ่อ เหรียญ แล้วก็แมว เอ่อ นินจาสองตัวนะ แล้วก็ อ่า เบอร์เกอร์หนึ่งตัว <laughs> นั่นเองนะฮะ แล้วก็จะมีแมวใหม่ด้วย วอลคิรี่ตัวใหม่ นั่นเอง อ่า จริงๆเขาก็ย้อมแมวมาขายอีกแล้วนะฮะ เออ <laughs> รีเวลคิรี่ ใช่ย้อมแมวหรือว่าตัวเก่านะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ก็ดูน่ารักดีนะ นะฮะ ตัว skin ใหม่ ไม่รู้ว่า skin ใหม่หรือตัวใหม่เหมือนกันนะ เพราะว่าผมอ่าน เอ่อ ภาษาญี่ปุ่นไม่ออกนะฮะ เออ ก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะ อัปเดตของ อ่า เซิร์ฟญี่ปุ่นนั่นเองนะ ก็จะมี <laughs> เกลือ น่าจะมีให้สุ่มอีกนะฮะ แล้วก็ อ่า ผมคิดว่าวาคิลี่น่าจะเข้าเหมือนกันนะ ใน เอ่อ ครบรอบของ Better Cat ก็เซิร์ฟ global ก็จะมาช้ากว่าเซิร์ฟญี่ปุ่นนั่นแหละนะฮะ เออ ก็รอไปสักพักนึง <laughs> นั่นเองนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ฮะ ไว้เจอกันคลิปหน้าฮะ บ๊ายบายครับผม